สืบสานงานสวนพฤกษศาสตร์ ความสามารถงานทูบีหนีเลื่องชื่อ สถานศึกษาสีขาวพราวระบือ เป็นเลิศคือการกีฬากล้าเกรียงไกร สมเป็นเพชรเม็ดงามนามขามแก่น สมดินแดนแห่งความสุขทุกสมัย ศิลปะนาฏศิลป์ถิ่นรวมใจ จารึกไว้ในนามขามแก่นนคร การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้านคือ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โรงเรียนขามแก่นนครก่อตั้งเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ สิบห้า ถนนกสิกรทุ่งสร้าง ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ สี่สิบเจ็ด ไร่ หกสิบ ตารางวา มีตราสัญลักษณ์เป็นพระธาตุขามแก่นเปล่งรัศมีเก้าแฉก ปรัชญาของโรงเรียน รักหน้าที่ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนดี กิจกรรมเด่น เน้นทักษะชีวิต มีจิตอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียน เป็นกัลยาณมิตร มีจิตอาสา วัฒนธรรมของโรงเรียน รู้รักสามัคคี มีจิตอาสา และวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนขามแก่นนคร มุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ มีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนขามแก่นนครมีบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้า คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน สี่ คน ครูจำนวน เจ็ดสิบหก คน ครูอัตราจ้างจำนวน สิบ คน ลูกจ้างประจำและลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สิบห้า คน มีห้องเรียน สี่สิบแปด ห้อง นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยสอง คน
โดยมีนายสุภกิจสานุสัตย์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวจิรพันธ์ดอนม่วง รองผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ นายรัตนชัยไวยนุสิทธิ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ ว่าที่ร้อยตรีภูผาภูมิโมรี รองผู้อำนวยการกลุ่มกิจการนักเรียน
สิ่งหนึ่งเนื่องจากว่าในภาวะปัจจุบันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านได้ ดำริไว้นั่นก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ในการพัฒนาโรงเรียน ขามแก่นนครสี่ปีไปข้างหน้านั่นก็คือมุ่งพัฒนาคุณภาพนักเรียนนะครับ ให้มีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพันธ์ดอนม่วง รองผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ งานวิชาการ ร่วมส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ มุ่งสู่ศักยภาพผู้เรียน บนความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มุ่งพัฒนาทักษะอาชีพ บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีครับ ผมนายรัตนชัยไวยนุสิทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนขามแก่นนคร ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ เราบริหารงานจัดการภายใต้สโลแกนน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก สมกับเป็นขามแก่นดินแดนแห่งความสุขครับ
สวัสดีครับ กับผมว่าที่ร้อยตรีภูผาภูมิโมรี กลุ่มกิจการนักเรียน เรามีความห่วงใยในลูกศิษย์ทุกคนเหมือนลูกหลาน เอาใจใส่ด้านสุขภาพอนามัยความปลอดภัย ให้สมกับเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ยั่งยืน เรามีทีมสภานักเรียน ทีมนักศึกษาวิชาทหารที่เข้มแข็ง เรามีหน่วยเคลื่อนที่เร็ว Roving Team ที่เข้าแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วทันทีทันเหตุการณ์ เรามีทีม To be Number One ต้นแบบ ปลูกฝังเยาวชน สนองงาน องค์ประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ที่เข้มแข็งด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
วิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก และมุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ มีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้การขับเคลื่อนสามระบบคือ หนึ่ง ระบบบริหารจัดการคุณภาพ โดยมีการวางแผนคุณภาพเชิงกลยุทธ์กำหนดวิสัยทัศน์และการวางแผนคุณภาพที่มีความชัดเจน ครอบคลุมและเป็นรูปธรรม มีการปรับปรุงคุณภาพให้มีประสิทธิภาพ และการควบคุมคุณภาพเพื่อประเมินและเปรียบเทียบผลการดำเนินงาน และผลลัพธ์ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน สอง ระบบการจัดการเรียนรู้ เป็นกระบวนการดำเนินงาน การจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ครอบคลุมการดำเนินงาน ตั้งแต่การบริหารหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ การนิเทศการสอน การวัดผลและการประเมินผลอย่างเป็นขั้นตอน สาม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นกระบวนการที่ส่งเสริมพัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหาให้แก่นักเรียนอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนที่ชัดเจน เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะการดำเนินชีวิตและรอดพ้นจากวิกฤตทั้งปวง โดยทั้งสามระบบนั้นขับเคลื่อนการปฏิบัติงานโดยใช้รูปแบบพัฒนาองค์กรที่ชื่อว่า ขาม plus Model ได้แก่ K Knowledge หมายถึงความรู้ความสามารถโดยสร้างเครือข่ายร่วมกันในรูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี การพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้เกิดองค์กรแห่งการเรียนรู้และให้ผู้เรียนเก่งดีมีทักษะชีวิต H Human Relationship หมายถึงมนุษยสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันสร้างความร่วมมือในการปฏิบัติงานตามแผนงานสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานสามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่และสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ A Achievement หมายถึงการทำงานที่มีคุณภาพมุ่งสู่ความเป็นเลิศ M Management หมายถึงการบริหารจัดการโดยใช้สามระบบคือระบบบริหารจัดการคุณภาพระบบการจัดการเรียนรู้และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Plus หมายถึงนวัตกรรมเสี่ยว Smart Plus Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นโดยใช้จุดเน้นที่หกด้านทักษะอาชีวนวัตวิถีข้อที่หนึ่งการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาหรือหลักสูตรฐานสมรรถนะข้อที่สามการพัฒนาหลักสูตรเตรียมความถนัดสู่สาขาวิชาชีพในการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ข้อที่สี่การจัดกิจกรรมชุมนุมเพื่อการเรียนรู้เป็นผู้ประกอบการ ข้อที่ห้าการพัฒนาหลักสูตรอาชีพระยะสั้นหรือหลักสูตรส่งเสริมทักษะอาชีพรายวิชาเพิ่มเติมจากการบริหารสถานศึกษาอย่างเป็นระบบส่งผลให้โรงเรียนขามแก่นนครได้รับรางวัลต่างๆดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษารางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอง ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรขั้นที่หนึ่ง เกียรติบัตรแห่งความมุ่งมั่นอนุรักษ์สรรพสิ่งสรรพชีวิตด้วยจิตสำนึกของครูและเยาวชนอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยโรงเรียนขามแก่นนครได้เข้าร่วมสนองพระราชดำริงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งมีสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเป็นสื่อสร้างจิตสำนึกด้านอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเพื่อให้นักเรียนได้ใกล้ชิดพืชพันธุ์ไม้เห็นคุณค่าประโยชน์ความสวยงามและเกิดความคิดที่จะอนุรักษ์พันธุ์พืชต่อไป สาม ได้รับรางวัลชมรม To be Number One ในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่รักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่สอง โดยขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยสี่นวัตกรรมได้แก่ To be Carbonless Save Life Save Die To be Confident To be Love Care และสี่องค์ความรู้คือ Lead Learn and Talk เด็กดีมีที่เรียน To be Volunteer Healthy to be Clubhouse และ Born to be at ขามแก่นนคร สี่ ได้รับรางวัลเสมาปปส ผลงานดีเด่นรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่ง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ และมีนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในชื่อผลงาน หน่วยเคลื่อนที่เร็ว Roving Team ภายใต้นวัตกรรม Someplace Model ห้า ได้รับคัดเลือกจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นโรงเรียนอีโคสคูลระดับกลาง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หก นางณภธร อัครธรสกุล ครูเชี่ยวชาญ ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เจ็ด นางอุไรวรรณ ภวสุริยกุล ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมาพิทักษ์ ประเภทบุคคลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แปด นางปราณีถิ่นเวียงทอง ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เก้า ทีมนักกรีฑาโรงเรียนขามแก่นนคร ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง รายการวิ่งผลัด สามคูณแปดร้อย เมตรหญิง การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ศรีสะเกษเกม จัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบ นางสาวศศิการเกตบุตร นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้รับเลือกเข้าร่วมแข่งขันกรีฑาเอเชียน ยู ทเวนตี้ แอธเลติกแชมเปี้ยนชิพ ครั้งที่ ยี่สิบ ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ประเทศเกาหลีใต้ ประเภทวิ่งผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตรหญิง ในไม้ที่สอง ทีมชาติไทยวิ่งเข้าเส้นชัยอันดับที่ห้า
สิบเอ็ด นางสาวชนันรัตน์ เตชะสุน ได้รับรางวัลภาพวาดจินตนาการอนาคต ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับเหรียญทองแดงระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูผู้ฝึกสอน ครูชโลธร โชติกิรติเวช
สิบสอง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันคอสเวิร์ดระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบสาม นายสุภกิจสานุสัตย์ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ก้าวสู่ประชาคมโลกอย่างมีคุณภาพสร้างผู้เรียนให้เป็นผู้ที่มีความรู้ทักษะชีวิตและมีจิตสาธารณะพร้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการผสมผสานการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพเพื่อปลูกฝังคุณลักษณะและค่านิยมอันพึงประสงค์ตามปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า รักหน้าที่มีวินัยใฝ่เรียนรู้เชิดชูคุณธรรม